ค่ะพบกับ YouTube ช่องพังปูเป้นะคะ วันนี้มาดูพี่บัวทองนะคะ เดิน ฝึกเดินกับมะช้างใหม่นะคะแม่แม่ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เราก็ต้องมี อาวุธป้องกันนะคะ แต่ให้พาน้องเดินให้คุ้นชินกับพ่อควานนะคะ ควานมอสนะคะ งดดราม่านะคะแม่แม่ แต่แต่น้องไม่เป็นอะไรนะคะแม่แม่ไม่ได้มีอะไรนะคะ แค่แบบป้องกันตัวไว้นะคะ วันนี้ก็ วันนี้น่าจะถอดปลอกเดินแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ใส่ปลอกขาเดินนะคะ จะใส่โซ่ติดขากันนะ เมื่อวานนี้นะคะ วันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว วันนี้ก็ไม่ได้ใส่แล้ว ไม่ได้ใส่ปลอกนะคะ เดินชิวๆนะคะแม่แม่ โอ้พี่บัวเดินไวมากนะคะ ดู ยิ่งเดินตามไม่ทันเลยนะคะ เดินไวมาก ที่ขี่ซาเล้งจะเป็นพ่อศาสตร์นะคะแม่แม่พ่อศาสตร์ก็มามาดู มาดูพี่บัวนะคะ พ่อศาสตร์ก็มาดูพี่บัว วันนี้ก็จะมีควานพายภูผายายบุญมี แล้วก็มี ควานโนปูเป้บุญเพิ่มนะคะ ที่มาเดินกับพี่บัวนะคะ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะเดินไกลไหมนะคะ มาเดินให้คุ้นชินคุ้นกลิ่นนะคะ กับควานมอสนะคะแม่แม่ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เรียนเชิญแม่แม่นะคะ ท่านใดที่อยากจะ ผูกแขนช้างใหม่นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ผูกแขน เส้นประกำนะคะ ของ พายบัวทองนะคะแม่แม่ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะ ระยะทางไปนี่ก็ไปหน้าบ้านปูเป้นะคะแม่แม่นี่บ้านปูเป้จะเส้นทางเดียวกันนะคะ นู้นบ้านปูเป้อยู่นู้นแต่ว่าปูเป้ยังไม่มานะคะแม่แม่ปูเป้ยังอยู่อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้าน บ้านคนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้เอาไปไลฟ์สดนะคะ ก็เลยยังไม่ได้เอาออกมาเลยนะคะ ยังไม่ได้ออกมาผูกไว้โรงช้างเลย บัวนะคะ อาบน้ำสบายแล้วนะคะแม่แม่ ไม่เป็นไรแล้ว เริ่มคุ้นชิน กับควันมอสแล้วนะคะ ดูดู อาบน้ำวันนี้มาอาบน้ำท่าของปูเป้เลยนะคะ ปูเป้จะลงทางนี้ประจำเลยนะคะแม่แม่ นี่อยู่หน้าบ้านพี่ปูเป้พอดีเลย พี่บัวนะคะ พี่บัวว่าจะมาแวะมาหาพี่ปูเป้นะคะ เสียดายพี่ปูเป้ไม่อยู่ ปูเป้อยู่บ้านคนนะคะ อยู่ข้างในหมู่บ้านนะคะ โอ้ควันตาลก็มานะคะ โอ้ย
ทั้งโซ่ทั้งปอกแล้วมัน โอ้ยก็อันนี้ หกแปดหุ่นอยู่รอบตัว นี่ให้ปัญญาล่างว่านพิธีตนงอไปแต่นั้น
พี่บัวพี่เอ่อพี่ตาลก็มานะคะไม่มาแล้ววันนี้เดินชิวๆเลยนะคะถอดปลอกถอดอะไรออกเดิน โอ้โห ควานอ้วนบอกเดินสักอาทิตย์หนึ่งจะผอมลงนะคะ <laughs> ควานตาลก็มานะคะมาดู น้องบัวทองนะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ
เออมันมีบทบาทเนี่ยเออ ให้เออให้มันใส่
ที่ดินน่ะนะ
เราไปเลยคนที่ป้วนผลไม้กับปลาไก่ได้ ไม่ใช่อันอันก็ยังป้วน
นี่เจ้าของนะคะนี่พ่อควานมอสนะคะ
เออมึงไม่ใช่ไก่ว่ะ
นู่นก็จะเป็นแม่ควานมอสนะคะ
คือ
เจ้าของนะคะ
ไก่สร้างตลอดเลยไม่หา สมคือสมซื่อดีเลย
ดูดูดูโอ้ส่งขาส่งขาพี่มอสลงแล้วนะคะ
เป็นน้ำมูนั่นลูกเทือนดอกเออ เป็นน้ำมูเออ
นี่ก็พาเดินไป เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ออกมาเข้ากกหลัก นะครับก็ปลูกกินหญ้าเหมือนเดิมครับ เดินเช้าเย็นวันละรอบนะครับผมกลับไปกลับมานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม หนุ่มบัวทองควันมอสของเรานะครับผม เราจะมาอัปเดตให้ดู เรื่อยๆนะครับผมถ้ามีเวลาว่างนะครับในทีมงานเรา ลมไม้ดีครับอาศัยบารมีบ้านแม่เพียวนะครับ คำคูณเด้อบละ เจอกันในคลิปหน้าไลน์หน้านะครับผมแม่ๆ ก่อนที่จะจบคลิปก็ฝาก คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ